สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับช่างโจ้บ้านน็อคดาวน์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวบ้านน็อคดาวน์ยกสูง หลังนี้ใช้เวลาทำอยู่ที่ สอง เดือนนะครับ สอง เดือนกับอีก เก้า วันเต็มๆเลยนะครับทำหลังนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบ้านหลังนี้กันนะครับเดี๋ยวจะอธิบายไปคร่าวๆด้วยครับไปมาดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็น ในครัวนะครับ เป็นครัวที่ลูกค้า นะครับ ลูกค้าทำเพิ่มมาผมปิดประตูก่อน ข้างในมันมีของด้วย <laughs> ก็จะมี ครัวนะครับอันนี้จะเป็นครัวแล้วก็ห้องน้ำแยกต่างหากนะครับ ของ ในตัวบ้านนะครับ แล้วก็จะมี โซนห้องเก็บของนะครับ จะเป็นโซนห้องเก็บของแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำประตู เพราะว่าลูกค้าอยากได้เป็นประตูเหล็ก นะครับ ก็เลยเราจะทำอีกทีหนึ่งนะครับ บ้านหลังนี้มีขนาดอยู่ที่หกคูณหกเมตรนะครับ
โอเค
นะครับเราพาขึ้นไปดูชั้นบนกันครับ โอเค ด้านบนนะครับ ก็เนื้อที่เหมือนเดิมเท่าเดิมนะครับหกคูณหกเมตรนะครับ ก็จะเป็นระเบียง ระเบียงนี่จะเป็น เอ่อสองเมตรนะครับ คูณหกเมตร ด้านข้างนะครับ จะมีเอ่ออะไรนะ เคาน์เตอร์บาร์นะครับนะครับ เดี๋ยวพามาดูระเบียงหน้านะฮะ ระเบียงหน้าก็จะเป็นขนาด นะครับหนึ่งเมตร ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตรก็ยาวไปนู่นเลยหกเมตรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพาเข้ามาดูข้างในเลย มาเข้ามาเลยครับ เข้าไปเลย โอเค อ่าส่วนในห้องนะครับ ในห้องนี้นะครับ ขนาดก็จะ เอ่อด้านนี้ จะอยู่ที่สี่เมตรนะครับ ด้านหน้าจะเป็นอยู่ที่สี่เมตรนะครับ ส่วน ด้านยาวเนี่ยจะอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ ก็รวมกับระเบียงด้านหน้าเมตรหนึ่งก็เป็นหกเมตรพอดีนะครับ มีปลั๊กสำหรับทีวีนะครับ จะมีปลั๊กทีวี ถ้าเกิดว่าตรงนี้จะเป็นเตียงนอนก็จะมีปลั๊กหัวเตียงด้วยนะครับ แล้วก็ปลั๊ก ตรง ฝาผนังนี้ด้วยนะครับ มาเราพาเข้าไปดูห้องน้ำกัน นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งรากทงรากฐานอะไรด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจ YouTube ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้าอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ